ฮัลโหลครับลูกค้า ครับ ครับลูกค้าครับ น้ำมันใช่ไหม อ๋อน้ำมันหมดกลางทางโอเคครับได้ครับลูกค้าครับเดี๋ยวผมส่งให้ถึงที่เลยครับลูกค้าครับ โอเคครับผมลูกค้าโทรมาบอกว่าให้เราไปส่งน้ำมันนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหมีบริการส่งถึงที่ด้วยเหรอ แต่ก่อนจะมีบริการส่งถึงที่หรือผมซ่อมรถถึงที่ก่อนได้ไหม โอเคได้อุ้ยลุงหลับทำไมอะลุงเอ้ยโอ้โหเสียหมดอะลุงเอ้ยโอ้โห ไป อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ย อ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้ เอาเฮ้ยเฮ้ย เอาลุงลุงเอา โอ้โหล้อหน้าก็วิ่งไม่ได้ท่านผู้ชมเอ้ยอะไรของมันวะเนี่ย โอ้ยเอาเฮ้ยลุง มันใช่เรื่องหรือเปล่าเนี่ยลุงเอ้ย เดี๋ยวเราจะดึงใส่ตอนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหวิ่งฉลุยเลยวิ่งฉลุยเลย โอเคผมเดี๋ยวเราจะไปส่งลูกค้านะครับท่านผู้ชมครับ คือ น้ำมันเราเนี่ยมีบริการส่งถึงที่แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับก็คือเดี๋ยวเราไปส่งลูกค้าตรงบริเวณตรงนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับก็ เดี๋ยววิ่ง เดี๋ยวเราลัดมาฝั่งนี้ดีกว่าเลี้ยวลัดมาตรงนี้ดีกว่าเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไม่ต้องตรงไปหรอกมัน เดี๋ยวมันจะอ้อมไปอ้อมเกินนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราต้องรีบไปส่งลูกค้าให้ทันนะโอ้โหดูควันดิดูถ้อยเสียดิท่านผู้ชม อันนี้เป็นรถจีนนะครับผมรถจีนซื้อมาวิ่งครับผม <laughs> รถจีนครับรถจีน รถจีนซื้อมาวิ่งเฮ้ยผมมาถูกทางปะเนี่ยเฮ้ย มั่วละมั่วละอันนี้มั่วละมันต้องมาเส้นนี้ดิ โอ้โหรถ ไม่ค่อยแรงเอาตรงๆคือไม่ค่อยแรงเลยนะท่านผู้ชมอันนี้คือขนาด เป็นเจอดินแบบว่าเป็นทะเลทรายนะเป็นแบบแห้งๆนะครับท่านผู้ชมแม่งยังอืดอ่ะ เจอทางโคลนๆเลยออฟโรดนี่ตายครับผมบอกเลยว่าตายโอ้โห โอ้โหโอ้โห ถอยครับถอย ลุงไอ้ลุง อืดไหวไหมเนี่ยดูล้อนะครับท่านผู้ชมครับดูล้อแล้วโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ถอยมาถอยมาแต่ว่าเสียงมันไม่ค่อยเร้าใจเนาะ ซึ่งผมเลือกล้อที่แบบว่า เป็นล้อที่วิ่งบนถนนน่ะท่านผู้ชมไม่ใช่ล้อที่แบบว่าวิ่งบนทางออฟโรดหรืออะไรยังไงนะท่านผู้ชม โอ้พี่ไหวหรือเปล่าเดี๋ยวลุงพี่เอ้ยแล้วลุงเกาหัวทำไมเนี่ยลุงท้อแล้วเหรอลุงเอ้ยลุงอย่าเพิ่งท้อกับผมดิลุง โอ้ตายแล้วเปลืองน้ำมันเฉยๆเฮ้ยเปลืองน้ำมันได้ไงรถเราน้ำมันเต็มถังเลยเนี่ย มา ใน map ธรรมดาใน map ออฟโรดธรรมดาจะเป็นการ เวลาดึงสลิงจะใช้ต้นไม้หรือต้นหญ้านะครับแต่พอมา map นี้ <laughs> ใช้กระบอกต้นกระบองเพชรครับท่านผู้ชม ใช้ต้นกระบองเพชรครับผม ไป ทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยวดูทางก่อนดิออกซ้ายโอเค เนี่ยผม คือมันวิ่งแค่2ล้อคู่หลังใช่ไหมท่านผู้ชมมันก็เลย จะช้าซึ่งล้อหน้าเนี่ย มันไว้เลี้ยวเฉยๆแล้วก็วิ่งเฉยๆนะครับผมมันก็เลย อืดช้านะครับท่านผู้ชม ผมคิดว่าถ้าเอาไปวิ่งในทางออฟโรดอ่ะ ผมว่าไม่รอดอ่ะท่านผู้ชม เนี่ยทางแค่นี้มันยังจะไม่รอดแล้วเนี่ย มันยังจะไม่รอดแล้วนะ ไป แต่ถามว่าดีไหมดีครับถามว่าแรงไหมไม่แรงครับผม เป็นรถที่ไว้ใช้กับทางที่ ถนนนะครับผม เพราะว่าเขาไม่มี option ในการที่จะ กด ให้ล้อหน้ามันวิ่งด้วยนะครับผมไม่มี option นั้นนะครับท่านผู้ชมครับก็ อาจจะต้องขยับไปรุ่นต่อไปนะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> อุ้ยเกือบตกท่อยี่บ้าเอ้ย เกือบตกล่องแล้วมั้ยตลาดหรือเปล่าวะเนี่ยท่านผู้ชม อันนี้เขามาทำอะไรวะเนี่ย ตลาดหรือเปล่าวะเนี่ย มีใครเอาน้ำมันหรือเปล่าอ๋อน่าจะเป็นที่พักรถ อ๋อน่าจะเป็นที่พักรถอะไรอย่างงี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ดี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  เฮ้ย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  มันส่ายอะไรของมันเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้ายนี่ออกไปนะครับ รถคันนี้ก็ไม่ค่อยแรงนะ รถดำคันนี้ วันนี้ยังไม่มีรถใหม่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมีรถใหม่มานะครับ วันนี้ขออนุญาต <laughs> ส่งน้ำมันให้ลูกค้าก่อนนะครับผม โอเคครับลูกค้าครับ ส่งน้ำมันครับผม รถส่งน้ำมัน นี่ไง <laughs> โอ้มึงเอาเก้าอี้นั่งรอเลยนะลูกพี่เนาะ เอา ผมจะรอดไหมเลยลูกพี่เอ้ย โอ้ แม่นี่ขนาดไม่ใช่ทางแบบว่าออฟโรดนั่นนะโอ้โห ทางมันลื่นจริงเนาะลูกค้าเนาะ ชิบหายแล้วไงไม่มีให้เกาะซะด้วย โอ้โห ต้องวิ่งเข้าไปในกรอบสีเหลืองนะครับ เดินหน้าใหม่ดิ โอ้โหมันหงุดหงิดมันอึดอัดจริงๆนะท่านผู้ชม ผมว่ามัน อึดอัดไปนะบางทีเนาะ โอ้โหมีแค่ตรงนี้ฝั่งนี้ไม่มีเลยเหรอวะให้เกาะอ่ะ โอ้ไม่มีเลยว่ะท่านผู้ชมเอ้ย ต้องพึ่งตัวเองแล้วท่านผู้ชมเอ้ย มันต้องพึ่งตัวเองงั้นเหรอ พึ่งใครไม่ได้เลยมา โอ้โหแม่งโลมชิบหายเลยอืดอืด เอ้ยเอ้ยเอ้ย ล้อหน้ามันก็วิ่งตามเฉยๆ ประเด็นเลยคือเราตกทางอะดิ ไปผมว่าหนักกว่าเดิมอีกผมว่านะ โอ้ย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 ดูมันปั่นดิ เอ้ย โอ้ยหนอลูกพี่เอ้ย เอางี้เอา มันมีให้ดึงก็ดึงไปได้ปะ มา1 2 3อ่ะขอแค่มันขึ้นเอาขอแค่มันขยับไปจากตรงเนี้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้โหมันยังไม่ไปอีกท่านผู้ชม โอ้โหเริ่มล่มแล้วมา โอ้โหแล้วมันติดต่อหน้าลูกค้านี่แม่งแบบ โคตรอายอ่ะมันติดต่อหน้าลูกค้า เอาเงี้ย มาติดต่อหน้าลูกค้าแม่งอย่างอายอ่ะท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวผมจะไปขับเอาคันนั้นนะท่านผู้ชมเอามาดึงช่วยกัน แม่ง เออดีนะรถคันนี้มันอยู่ใกล้เนาะท่านผู้ชมเนาะ คันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะแรงนะ ไม่ใช่ว่าจะแรงนะ คันนี้ คันนี้ไม่ใช่รถจีนนะไม่รู้รถอะไรนะ ไม่รู้รถที่ไหนโอ้เลยไปทางไหนได้วะเนี่ยเฮ้ยเอาทางนี้ได้หรือเปล่าวะ คันนี้ไม่ใช่ว่าจะแรงนะนั่นไงนั่นไง ไม่ใช่ว่าจะแรงนะครับทุกคนคันนี้นั่นไงเห็นไหม โอ้โหไม่มีเลยเหรอวะ บอกแล้วไม่ใช่ว่าจะแรงนะคันนี้ แหมจะมาช่วยเขาเลยจะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้เลย โอ้ แล้วมาจมต่อหน้าลูกค้าอายเขาไหมเฮ้ย อายเขาไหมเนี่ยเอาอย่างดีที่เกาะกันได้ไหม <laughs> อย่างดีที่เกาะกันได้เอา รวมด้วยช่วยกันละเอา รวมด้วยช่วยกันแล้วลูกพี่เนาะ เอาฝนตกอีกเอาโอ้โห ตายแล้วโอ้โห ลำพังยัง โอ้โหวิ่งประมาณผมยังจะไม่รอดเลยลูกพี่ มันกดสี่ล้อไม่ได้ดิท่านผู้ชม แม่ล้อหน้ามันกดไม่ได้ดิ โอ้ผมติดอยู่ตรงนี้กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมเบียด ไป โอ้โหไม่ไหวว่ะท่านผู้ชมครับ มือผมไม่ไหวว่ะ ต้องรีบบอกครับผม ฝนตกซะด้วยท่านผู้ชม แม่งเอ้ยอายเขาไหมเนี่ยอายเขาไหมลูก อายเขาไหมอายเขาไหมหือดูฝนตก โอ้โห อันนี้ดึงช่วยนะเนี่ย โอ้อะไรวะอันนี้คือดึงผมดึงช่วยแล้วนะ โอ้ตายแล้วขึ้นเถอะ โอ้โห สภาพลูกพี่ผม เอาแล้วผมจะกลับรถยังไงทีนี้ โอ้ตายแล้วโอ้ ไม่มีที่ดึงเลยอ่ะโอ้ย แล้วจะขึ้นเนินก็ไม่ได้ มันมีรถแรงสักคันไหมเนี่ยลูกพี่ โอ้ตาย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 อันนี้คือแย่จัดๆเลยว่ะท่านผู้ชม แย่จัดๆเลยว่ะ โอ้โหไหนลองถอยหลังไปดิ โอ้โหนี่แย่แย่จริงครับ แย่มากๆท่านผู้ชม โอ้โหลื่นลื่นลื่นโอ้โหเบียดกันอีกโอ้โห โอ้โหจะเอามาช่วยสภาพไอ้บ้า กูจะเอามึงมาช่วยเท่ๆมันไม่มาเป็นภาระชิบหายเลย โอ้รถที่ดึงแม่งก็ไม่มีนะครับผม มีแต่ฝั่งเนี้ย เอาดิเอาออกมันดิขอแค่มันขยับเอา ขอแค่มันขยับเอา โอ้โหมันไม่ขยับเลยเนี่ย งานอยู่ใกล้ๆเนี่ยงานดูดแค่นี้ มันมีรถอะไรบ้างวะท่านผู้ชมที่สามารถดึงได้อะเดี๋ยวดูดิ โอ้โหไกลชิบหายเลย ไกลมากๆอ่ะ โอ้โหอะไรของพี่วะเนี่ย อ่ะมา ไกลก็ไกลเว้ย โอ้โหแม่งมึนชิบหายมีแต่คันมึนๆ เดี๋ยววิ่งตรงมานี่เลยนะครับวิ่งตรงตามรางรถไฟไปเลยท่านผู้ชม มึนชิบหายเลยโอ้โห มีแต่มึนๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมเอ้ย วิ่งตามรางรถไฟไปเลยครับผม เอา โอ้ เอา โอ้ย ดึงได้ปะไหนมีที่ดึงปะ เอามึงจะกดผิดทำไมเนี่ยเดี๋ยวมันมีที่ดึงปะโอ้ไม่มีที่ดึงแล้วว่ะทุกคน มันมีแต่ฝั่งนู้น เอานู่นก็ได้ปะ ขอแค่มันมีอะเอา คือผมจะวิ่งตามรางรถไฟไม่ได้เลยใช่ไหม โอ้แล้วมันกด4ล้อไม่ได้ประเด็นคือมันกด4ล้อไม่ได้นะครับผม ตอนนี้คือฝนหยุดแล้วนะครับทุกคน วิ่งตามรางไม่ได้ว่ะลองวิ่งนอกรางว่ะไม่งั้นลื่นครับผม โอ้โหมึงมึนมีแต่มึนมึน มีแต่แบบ สุดยอดทั้งนั้นน่ะท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวเราวิ่ง ขอบ เขาเรียกว่าวิ่งขอบรางไปนะครับ เอาเฮ้ยอย่าโลมนะเว้ย ไปได้แต่อย่าโลมโอ้มีรถไฟอยู่ตรงนี้ด้วยท่านผู้ชม ผมจะเข้าไปได้ไหมเนี่ย ผมอ้อมได้ไหม อ้อมได้แต่อย่าติดนะครับผม เราถ้าไม่อยากให้ติดครับเราอย่าปล่อยคันเร่งครับท่านผู้ชม มันคืออะไรวะเสียงบ้าอะไรวะเนี่ยโอ้ยพวกนี้ลากได้ด้วยเนาะ มา อย่าปล่อยคันเร่งครับท่านผู้ชมครับเร่งอย่างเดียวครับให้มันโดดเป็นเหมือนกบไปเลยครับผม ให้มันโดดไปเลย โดดไปที่จะกบเลย <laughs> มาทีนี้จะลองดึงดูนะครับผม มึนยิบหายเลยมีแต่คันมึนๆ โอ้มีแต่คันมึนๆทั้งนั้นท่านผู้ชมมาเดี๋ยวลองดูดิ มาถอย ยืดโอเค มาโอ้โห แม่อะไรแค่นี้เอง โอ้โห แค่นี้ต้องให้พี่ลงมืองั้นเหรอ เดี๋ยวผมเลี้ยวขึ้นตรงนี้นะครับไอ้ลูกค้านี่ก็เรื่องมากจริงแม่งไม่รู้จะเดินไปเติมเองโอ้โห โอ้โห โอ้สภาพ เอาเฮ้ย แล้วไปไหนต่อ อ๋อเขาบอกว่า แล้วไปไหนต่อเอาถังน้ำมันไปเติมรถไฟอีกโอเคได้ พี่หลบหน่อยเลยพี่ เอาถังน้ำมันไปเติมรถไฟอีกนะท่านผู้ชม อย่าติดนะมาจอดอยู่นี้อย่าติดนะ ไป เติมรถไฟครับไปเติมน้ำมันรถไฟครับไป โอ้โห แหมเรามาเสียเวลากับไอ้รถจมเนี่ย เสียเวลามากๆเลยอ่ะท่านผู้ชม อะไรของมันก็ไม่รู้นะมึนชิบหายเลย มาแล้วครับพี่รถไฟมาแล้วครับ โดดมาเลยครับ ฮะ เบรกโอ้โหเบรกก็ไม่อยู่เอ้ยเอาไม่ได้มาเติมนี่เหรอ โอ้ไปเติมนี่ท่านผู้ชม โอ้แล้วผมจะออกยังไงวะเนี่ย ผมมีทางออกอยู่นะครับ โอ้ยถอยยากชิบหายเลย เอาถอยไม่ได้ก็กลับรถมันตรงนี้เหรอเว้ย <laughs> มันถอยไปแล้วก็กลับมันตรงนี้เหรอเว้ยรถอ่ะ อันนี้ก็สามารถต่อได้ใช่ปะพวกนี้ ถ้ามันลอยอยู่แล้วมันตกปุ๊บลงแสดงว่ามันต่อได้นะครับ ผมจัดให้ไปเลย SnowRunner นะครับตอนละ20 นาทีครับ เกมฟาร์มก็วัน16 ถึง 18 นาทีแล้วกันนะครับ ต่อหนึ่งคลิปนะท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวเราจะออกถนนมาทางนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยวิ่งช่องเนี้ย วิ่งออกช่องนี้นะครับแล้วก็ไปออกถนนนะครับ แป๊บเดียวเดี๋ยววิดีโอนี้แหละเดี๋ยวจัดให้เลย จัดให้จบๆเลยผมนึกว่าตรงนี้โอ้โหไม่ใช่นะครับ ตอนนี้ก็ฝนหยุดแล้วนะครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นตกไปดิขึ้นไม่ได้นะพี่ใจเย็นนะ อันนี้คือทางของเขาเลยนะครับ ลาดยางแบบนี้คือทางของเขาเลย วิ่งโคตรสบายอ่ะท่านผู้ชมคอยดู โอ้โหแต่ทางแบบ เฮ้ยเหมือนมันเกรดทางเสร็จมันเอาลาดยางมาเทเลยอ่ะท่านผู้ชม แม่งหลุมเยอะชิบหายเลยอะไรวะเนี่ย โอ้โห หลุมเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะถึงหน้างานแล้ว ส่งน้ำมันครับผม ส่งด่วนครับส่งด่วน ส่งด่วนครับอ๋อมาส่งที่ปั๊มนี้เหรอ ปั๊มนี้จะได้เป็นปั๊มที่แบบว่าสมบูรณ์แบบใช่ปะ อ๋อตอนแรกที่เรามาเติมมันเติมยังไม่ได้ไงท่านผู้ชมเฮ้ย เอาเฮ้ยไอ้ลูกค้าเขาโอ้โหอยา
<laughs>
เนี่ยตอนแรกที่เราเอามาเติมมันยังเติมไม่ได้ครับ เรียบร้อยเท่านี้ก็เติมได้แล้ว อ๋อมันต้องทำภารกิจปลดล็อกไปเรื่อยๆอ๋อเพิ่งรู้ ผมเพิ่งเข้าใจเกมนี้นะครับเล่นมากี่เดือนแล้ววะเนี่ย นี่ไงเราก็เติมได้นี่ไงอ๋อตอนแรกน้ำมันมัน อ๋อคือบางแมปอ่ะมันต้องทำภารกิจเพื่อปลดล็อกไปเรื่อยๆอ๋อ ไอเราก็แบบ ไม่ทำครับผมนะวิ่งชมวิวอย่างเดียวครับนะโอเคครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับเดี๋ยวถ้า มีโอกาสจะพาท่านผู้ชมมา ทำภารกิจ ไถนานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเอา K700 มาไถนาเนาะ เผื่อว่ามีงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะเผื่อแบบมีผานไถนะ ดูก่อนว่ามันมีที่ซื้อผานไถหรือเปล่าครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ